กราบสวัสดีสมาชิกทีเด็ดบอลยืนหนึ่งนะครับวันนี้มาอยู่กับผมประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบ เมษายนนะผมคู่แรกที่ทางบอลยืนหนึ่งหยิบขึ้นมาพูดคุยในวันนี้จะเป็นศึกของทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นการเปิดบ้านของทางลูตันทาวน์เปิดบ้านรอรับการมาเยือนของทางผึ้งพิฆาตเบรนท์ฟอร์ดนะครับ ทั้งสองทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลาสามทุ่มตรงของคืนนี้นะครับผมเราไปดูกันต่อด้านข้อมูลภายในลีกกันบ้างตอนนี้ทางลูตันทาวน์ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปแล้ว สามสิบสาม นัด มีชนะที่ หก นัดเสมอ เจ็ด และแพ้ไปถึง ยี่สิบ นัดเลยเปลี่ยนสกอร์มาได้ที่ สี่สิบหก ประตู และเสียไปที่ เจ็ดสิบ ประตูตอนนี้มีแค่ ยี่สิบห้า แต้มอยู่อันดับที่ สิบแปด ของตาราง ส่วนทางด้านเบรนท์ฟอร์ดนะครับผมลงเล่นไปแล้ว สามสิบสาม นัดเท่ากันมีชนะที่ แปด นัดเสมอ แปด และแพ้ไปที่ สิบเจ็ด นัด พลิกสกอร์มาได้ที่ สี่สิบเจ็ด ประตูและเสียไปที่ ห้าสิบแปด ประตูตอนนี้มีทั้งหมด สามสิบสอง แต้มอยู่อันดับที่ สิบห้า ของตาราง เราไปดูกันต่อทางด้านผลงานในทวิตที่เจอกันมา สิบ นัดหลังสุดนี้จะเป็นทางทีมเยือนอย่างเบรนท์ฟอร์ดนะผมที่ทำผลงานออกไปได้สวยหรูกว่านะผมเอาชนะไปได้ที่ หก นัดและมีเสมอกันอยู่ที่ หนึ่ง นัดนะครับผม สิบ นัดล่าสุดที่เจอกันมาทางเจ้าบ้านอย่างลูตันทาวน์เนี่ยเอาชนะมาได้แค่ สาม นัดเท่านั้นเองนะครับ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางลูตันทาวน์ตอนนี้กันบ้างนะผม สิบ นัดล่าสุดของพวกเขา มีชนะอยู่แค่ หนึ่ง นัดนะครับผมเสมอ สอง และแพ้ไปถึง เจ็ด นัดเลย แต่ว่าด้านการทำยอดของทางลูตันทาวน์ก็ถือว่าค่อนข้างทำยอดออกมาได้ เป็นที่น่าพอใจอยู่เหมือนกันนะผมเจ็ดนัดหลังสุดของพวกเขานี่มาเสียยอดนัดล่าสุดที่เจอกับทางแมนซิตี้ไปแค่หนึ่งนัดเท่านั้นเองนะผม นอกจากนั้นก็ไม่เสียยอดมาได้ค่อนข้างที่จะถึงหกนัดติดเลยนะครับผมผลงานตอนนั้นก็ทำยอดดีอยู่เหมือนกันนะผมเพราะว่าโดนต่อเยอะนะครับโดนต่อสูงสุดนี่ถึง สองลูกควบเลยนะโอ้โหต่อเยอะมาก ส่วนแมนซิตี้ล่าสุดนี้ก็แมนซิตี้ต่อไปถึงสองลูกครึ่งควบสามเลยนะผมแต่ทางแมนซิตี้ก็ถล่มทางลูตันทาวน์ยับไปถึงห้าต่อหนึ่งประตูนะผมนัดล่าสุดนี้ก็เลยทำให้ทางลูตันทาวน์เสียยอดไปนะครับ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางเบรนท์ฟอร์ดกันบ้างนะผมสิบนัดล่าสุดของพวกเขามีชนะอยู่แค่หนึ่งนัดเหมือนกันนะผมเสมอสี่และแพ้ไปที่ห้านัด ด้านการทำยอดก็สิบนัดนี้พวกเขาเสียยอดไปที่สามนัดนะครับผมผลงานของทางเบรนท์ฟอร์ดก็ถือว่าค่อนข้างดูดีอยู่เหมือนกันนะผม เราไปดูกันต่อที่ rate ราคานะครับ rate ราคาโตให้มาที่ทางเบรนท์ฟอร์ดต่อให้อยู่แค่ควบลูกนะผม over under ตอนนี้อยู่ที่สามลูก สำหรับผลงานของทั้งสองทีมแล้วยังไงทางผึ้งพิฆาตเบรนท์ฟอร์ดผลงานก็ยังดูดีกว่านะครับผม ถึงจะไม่ได้ห่างกันเยอะแต่สี่นัดหลังสุดของทางเบรนท์ฟอร์ดตอนนี้ก็ไม่แพ้นะครับมีเสมอที่สามนัดและนัดล่าสุดนี้ก็เจอกับทางเชฟฟิลด์ทางเบรนท์ฟอร์ดก็สามารถชนะทางเชฟฟิลด์ไปได้ที่สองต่อศูนย์ประตู เอาผลงานสี่นัดหลังสุดนี้ก็ออกมาได้ค่อนข้างที่จะพอใจอยู่สำหรับผลงานของทางเบรนท์ฟอร์ดในฤดูกาลนี้นะครับ สำหรับนัดนี้แล้วทางบอลยืนหนึ่งก็ยังมองว่าให้ไปที่ทางทีมเยือนอย่างเบรนท์ฟอร์ดเราไปดูกันต่อคู่ที่สองนี่จะเป็นศึกของทางบุนเดสลีกานะผมเป็นการเปิดบ้านของทางยูเนียนเบอร์ลินเปิดบ้านรองรับการมาเยือนของทางบาเยิร์นมิวนิกนะครับผมทั้งสองทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลา ห้าทุ่มครึ่งของคืนนี้นะครับเราไปดูกันต่อด้านข้อมูลภายในลีกกันเลยตอนนี้ทางยูเนียนเบอร์ลิน ลงเล่นในบุนเดสลีกาไปอยู่ที่ ยี่สิบเก้า นัดมีชนะอยู่ที่ แปด นัดเสมอ ห้า และแพ้ไปถึง สิบหก นัดเลย ผลิตสกอร์ออกมาได้ที่ ยี่สิบห้า ประตูและเสียไปที่ สี่สิบห้า ประตูตอนนี้มีทั้งหมด ยี่สิบเก้า แต้มอยู่อันดับที่ สิบสาม ของตาราง ส่วนทางด้านบาเยิร์นมิวนิกนะครับผมลงเล่นไปแล้ว ยี่สิบเก้า นัดเท่ากันมีชนะที่ ยี่สิบ นัดเสมอ สาม และแพ้ไปที่ หก นัดนะครับผมผลิตสกอร์ออกมาได้ที่ แปดสิบสอง ประตูและเสียไปที่ สามสิบหก ประตู ตอนนี้มีทั้งหมด หกสิบสาม แต้มอยู่อันดับที่สองของทางบุนเดสลีกา เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงาน Head to Head ที่เจอกันมา สิบ นัดหลังสุดนี้จะเป็นทาง อ่าเก็บชนะนี่จะเป็นทางบาเยิร์นมิวนิกที่สามารถเก็บชนะไปได้ถึง เจ็ด นัดและมีเสมออยู่ที่ สาม นัดนะผมทางยูเนียนเบอร์ลินนี่ยังไม่สามารถเอาชนะได้เลยแม้แต่นัดเดียวนะครับ แต่ว่าด้านการทำยอดของทางยูเนียนเบอร์ลินก็พอทำออกมาได้บ้างนะครับผม สิบ นัดนี้ยูเนียนเบอร์ลินเสียยอดไปแค่ สี่ นัดเท่านั้นเองนะครับผม เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางยูเนียนเบอร์ลินกันต่อนะครับตอนนี้ทางยูเนียนเบอร์ลินลงเล่น สิบ นัดล่าสุดของพวกเขานี้มีชนะอยู่ที่ สี่ นัดเสมอ สอง และแพ้ไปที่ สี่ นัดนะครับ ด้านผลงานหลังๆนี่ก็ตอนนี้พวกเขาไม่สามารถเก็บชนะมาได้ที่ สาม นัดติดนะครับผมสำหรับผลงานของทางยูเนียนเบอร์ลินตอนนี้ สาม นัดล่าสุดของพวกเขาก็ไปเจอกับทางแฟรงก์เฟิร์ตก็เสมอไปที่ศูนย์ต่อศูนย์ประตูนะผมเจอกับทางจ่าฝูงก็เจอกับทางอย่างไบเออร์เลเวอร์คูเซนก็ แพ้ทางไบเออร์ไปที่ศูนย์ต่อหนึ่งประตูนะผมและนัดล่าสุดนี้ที่เจอกับทางเอาบวกยูเนียนเบอร์ลินก็แพ้ทางเอาบวกไปที่สองต่อศูนย์ประตูเหมือนกันนะครับผมผลงานของทางยูเนียนเบอร์ลินตอนนี้ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานของทางบาเยิร์นมิวนิกกันบ้างนะครับผมสิบนัดล่าสุดของพวกเขา มีชนะอยู่ที่หกนัดเสมอสองและแพ้ไปที่สองนัดนะครับ นัดล่าสุดนี้ก็ถือว่าเป็นผลงานดีของทางบาเยิร์นมิวนิกนะครับผมที่ ยังสามารถไปต่อในรอบสี่ทีมสุดท้ายของศึก ยู ซี แอล ได้อยู่นะครับก็นัดล่าสุดนี้ก็สามารถเอาชนะทางอาร์เซนอลและผ่านเข้ารอบไปได้นะครับผมตอนนี้ทางบาเยิร์นมิวนิกในศึกของบุนเดสลีกานี้ เป็นการตัดสินแชมป์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับทางบาเยิร์นมิวนิกหมดโอกาสแชมป์สำหรับบุนเดสลีกาแล้วนะผม นัดนี้ทางบอลยืนหนึ่งมองว่าในลีกของบุนเดสลีกานี่บาเยิร์นมิวนิกมีโอกาสที่จะ ไม่เล่นเสี่ยงเยอะเกินไปจนอาจจะทำให้นักเตะบาดเจ็บได้นะผมคาดว่าทาง บาเยิร์นมิวนิกอาจจะไปมองที่ศึก ยู ซี แอล มากกว่าในลีกของตัวเองนะครับผม เราไปดูกันต่อที่เรทราคานะครับเรทราคาอยู่ที่ทางบาเยิร์นมิวนิกต่อให้อยู่ที่หนึ่งลูก กับหนึ่งลูกควบนะครับผมสำหรับบอลยืนหนึ่งก็มองว่าการที่บาเยิร์นมิวนิกต่อให้หนึ่งลูกนี้อาจจะดูดีกว่าต่อให้หนึ่งลูกควบนะครับผมเพราะว่าบาเยิร์นมิวนิกไม่รู้ว่าเล่นในลีกยังจะเล่น เสี่ยงเยอะอยู่ไหมนะครับเพราะว่าในอาจจะเก็บตัวไว้เล่นในศึก ยู ซี แอล มากกว่านะครับผมเพราะว่าตอนนี้ศึก ยู ซี แอล ก็อยู่ในรอบของสี่ทีมสุดท้ายแล้วด้วย บาเยิร์นมิวนิกก็คาดว่าอยากจะคว้าแชมป์ในปีนี้นะครับผมสำหรับนัดนี้แล้วทางบอลยืนหนึ่งก็มองว่า บาเยิร์นมิวนิกมีโอกาสที่จะเก็บชนะได้ไม่ขาดนักนะครับผมสำหรับนัดนี้แล้วก็ ยังไงก็ยังมองไปที่ทางบาเยิร์นมิวนิกอยู่เหมือนเดิมนะครับผมมีโอกาสที่จะออกมาชนะได้ค่อนข้างเยอะกว่าทางยูเนียนเบอร์ลินนะครับผมสำหรับนัดนี้ก็ ยังมองไปที่ทางบาเยิร์นมิวนิกในเรทราคาที่บาเยิร์นต่อให้อยู่ที่หนึ่งลูกเราไปดูกันต่อคู่ที่สามนะผมก็จะเป็นศึกของทางลาลิกาสเปนเป็นการเปิดบ้านของทางบาเลนเซียเปิดบ้านรอรับการมาเยือนของทางเรอัลเบติส ทั้งสองทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลาห้าทุ่มครึ่งของคืนนี้ เราไปดูกันต่อด้านข้อมูลภายในลีกกันบ้างตอนนี้ทางบาเลนเซียนะผมลงเล่นในลาลิกาสเปนไปแล้วสามสิบเอ็ดนัด มีชนะอยู่ที่สิบสามนัดเสมอแปดและแพ้ไปที่สิบนัดผลิตสกอร์ออกมาได้ที่สามสิบสี่ประตู และเสียไปที่สามสิบสองประตูตอนนี้มีทั้งหมดสี่สิบเจ็ดแต้มอยู่อันดับที่เจ็ดของทางลาลิกาสเปนนะผม ส่วนทางด้านเรอัลเบติสนะครับลงเล่นไปแล้วสามสิบเอ็ดนัดเท่ากันมีชนะที่สิบเอ็ดนัดเสมอสิบสองและแพ้ไปที่แปดนัดผลิตสกอร์ออกมาได้ที่สามสิบแปดประตูและเสียไปที่สามสิบเจ็ดประตู ตอนนี้มีทั้งหมดสี่สิบห้าแต้มอยู่อันดับที่แปดของตารางนะครับ ส่วนทางด้านผลงาน Head to Head ที่เจอกันมาสิบนัดหลังสุดนี้ทางบาเลนเซียไม่ค่อยสวยนะผม บาเลนเซียสามารถเอาชนะมาได้แค่สองนัดจากสิบนัดล่าสุดที่เจอกันมานี่นะครับ ผลงานก็ย่ำแย่นะครับผมทางทางที่บาเลนเซียนี่ เล่นกับทางเรอัลเบติสนี่ไม่สวยจริงๆนะครับผมสามารถชนะมาได้แค่สองนัดเสมอสามนัดนอกจากนั้นก็แพ้กับทางเรอัลเบติสไปถึงห้านัดเลยนะครับผมและนัดล่าสุดนี้เล่นที่บ้านของทางเรอัลเบติสก็ทางบาเลนเซียก็แพ้ไปที่ศูนย์ต่อสามประตูเลยนะครับผม เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางบาเลนเซียตอนนี้กันบ้างนะครับผมสิบนัดล่าสุดของพวกเขามีชนะที่สี่นัดเสมอสามและแพ้ไปที่สามนัด และถ้าเกิดเราดูกันที่เจ็ดนัดหลังสุดของทางบาเลนเซียตอนนี้นี่พวกเขามีหลุดแพ้กับทางเบียร์เรอัลไปแค่หนึ่งนัดเท่านั้นเองนะผม นอกจากนั้นก็เสมอสามและเก็บชนะมาได้ที่สามนัดจากเจ็ดนัดล่าสุดที่เล่นมานะครับผม เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางเรอัลเบติสตอนนี้กันบ้างนะครับสิบนัดล่าสุดของพวกเขามีชนะที่สามนัดเสมอสองและแพ้ไปที่ห้านัดนะครับด้านการทำยอดของทางเรอัลเบติสตอนนี้ก็ย่ำแย่เลยสิบนัดนี่ทำยอดออกมาได้แค่สามนัดเท่านั้นเองนะครับ เราไปดูกันต่อที่เลทราคาเลทราคาอยู่ที่ทาง บาเลนเซียต่อให้อยู่ที่ควบลูกโอเวอร์เดอร์ตอนนี้อยู่ที่สองลูกควบ สำหรับผลงานของทั้งสองทีมแล้วทางบอลยืนหนึ่ง มองว่าทางบาเลนเซียเล่นในบ้านแล้วดีกว่านะครับผมเรอัลเบติสตอนนี้นี่ผลงานส่วนตัวของเขาย่ำแย่นะครับทางบาเลนเซียผลงานส่วนตัวสวยกว่าด้วยนะผมสำหรับนัดนี้แล้วทางบอลยืนหนึ่งมองว่า ทางบาเลนเซียมีโอกาสที่จะเก็บชนะไปได้สวยกว่านะครับ
ก็จบแล้วนะผมสำหรับผลงานในการวิเคราะห์ของผมในวันนี้นะผมทุกคนเห็นด้วยหรือเห็นต่างยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ให้ผมได้อ่านด้วยนะครับก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ